ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ให้เราฮาเลลูยา3ครั้งพร้อมกันนะครับ1 2 3ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่45ข้อที่1ถึงข้อที่3ใจข้าพเจ้า เปี่ยมล้นด้วยแนวคิดดีข้าพเจ้าเล่าบทประพันธ์ของข้าพเจ้าถวายพระราชาลิ้นของข้าพเจ้าเหมือนปากกาของอารักษ์ผู้ชำนาญ พระองค์ งามสง่ายิ่งกว่ามนุษย์คนใด พระคุณหลั่งไหลมายังริมฝีปากของพระองค์เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงอวยพรพระองค์เป็นนิจ ข้าแต่กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจขอทรงคาดดาบไว้ที่บั้นพระองค์ โดยพระสิริและสง่างามของพระองค์
พระผู้งามสง่า ประทับในพระพลา แสงเรืองรองด้วยพระสิริพระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ ไม่มีมลทิน บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ทั่วสวรรค์ล้อมรอบพระที่นั่ง สรรพสิ่งทั้งหลายกล่าวสรรเสริญไม่มีหยุดพัก ทั้งกลางวันและกลางคืนพระสิริส่องเชิดฉาย ความงดงามที่ไม่มีผู้ใด จะเปรียบปาน พระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มี เลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า
ฮาเลลูยา พระเจ้าผู้งามสง่า
พระผู้งามสง่า ประทับในพระพลา แสงเรืองรองด้วยพระสิริ พระองค์บริสุทธิ์ ไม่มีมลทิน บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ทูตสวรรค์ล้อมรอบพระที่นั่ง สรรพสิ่งทั้งหลายกล่าวสรรเสริญไม่มีหยุดพัก ทั้งกลางวันและกลางคืนพระสิริส่องเชิดฉายความงดงามที่ไม่มีผู้ใด จะเปรียบปาน พระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า อาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยา พระองค์ทรงบริสุทธิ์ บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ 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 บริสุทธิ์บริสุทธิ์ ทูตสวรรค์ฮาเลลูยา ทูตสวรรค์ล้อมรอบพระที่นั่ง สรรพสิ่งทั้งหลายกล่าวสรรเสริญไม่มีหยุดพัก ทั้งกลางวันและกลางคืนพระสิริส่องเชิดฉาย ความงดงามที่ไม่มีผู้ใด จะเปรียบปาน พระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า
พระกรุณา ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นำข้าไกลพระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระ องค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจ ข้านมัสการพระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์
พระกรุณา ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นำข้าไกลพระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจ ข้านมัสการพระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรง พระองค์ดี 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 ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือน พระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือน พระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกา เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลม พระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลม ความเมตตาทรงดำรงอยู่
เพราะพระคุณของพระเจ้าเอเมน
เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลม พระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์
บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลาย หายเหนื่อยเป็นสุข จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลาย จะได้พัก ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเรา ก็เบา ให้เราเดินตามพระองค์ ด้วยใจถ่อมสุภาพ และรับ แอกที่พระองค์ประทานให้
ข้ายอมเดินตามพระองค์ เพราะทรงเป็นผู้นำทาง ข้ายอมวางภาระลง เดินตามพระองค์เรื่อยไป ถวายทั้งกายและใจ เพื่ออยู่ในน้ำพระทัย พระองค์มั่นคงในการเดินตาม ด้วยสิ้นสุดใจ ของข้า
ข้ายอมเดินตาม
ข้ายอมเดินตามพระองค์ เพราะทรงเป็ ผู้นำทาง ข้ายอมวางภาระลง เดินตามพระองค์เรื่อยไป ถวายทั้งกายและใจ เพื่ออยู่ในน้ำพระทัย พระองค์ มั่นคงในการเดินตาม ด้วยสิ้นสุดใจ ของข้า
ถวายทั้งกายและใจ
ถวายทั้งกายและใจ เพื่ออยู่ในน้ำพระทัย พระองค์ มั่นคงในการเดินตาม ด้วยสิ้นสุดใจ ของข้า
ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ที่เราจะติดตามพระองค์ ที่เราจะรับใช้พระองค์ ที่พระองค์ประทาน พระประสงค์ให้กับเราในชีวิต ที่เราจะอุทิศตัวรับใช้ องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเรา ที่เราจะถวายทั้งกายและใจของเรา ที่จะอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอ และเราจะมั่นคงในทางนั้นไม่หันเหไม่โลเล เอเมน ถวายทั้งกายและใจ
ถวายทั้งกายและใจ เพื่ออยู่ในน้ำพระทัย พระองค์ มั่นคงในการเดินตาม ด้วยสิ้นสุดใจ ของข้า
ถวายทั้งกายและใจ
ถวายทั้งกายและใจ เพื่ออยู่ในน้ำพระทัย พระองค์ มั่นคงในการเดินตาม ด้วยสิ้นสุดใจ ของข้า มั่นคงในการเดินตาม ด้วยสิ้นสุดใจ ของข้า
ฮาเลลูยา ขอที่ประชุมได้ยืนขึ้นนะครับ เราจะเดินตามพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีเอเมน เราจะเดินตามพระองค์ด้วยสุดใจของเราฮาเลลูยา
จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา
เอเมน
จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป
ฮาเลลูยา
จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเรา อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอพระคุณ และสันติสุขในองค์พระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซู
ขณะที่ ดนตรีกำลังบรรเลงนะครับ ให้เราชื่นชมยินดีให้เรายิ้มออกมาให้เราบอกกับพระเจ้าว่าข้าพเจ้าชื่นชมยินดีไม่ใช่ จงชื่นชมให้เราชื่นชมยินดีเปล่งออกมาทางสีหน้าของเราเปล่งออกมาทางสายตาของเราให้เราชื่นชมยินดีในพระองค์เอเมน อีกครั้งหนึ่ง
จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป
ฮาเลลูยา
จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา
ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า
จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเรา
อย่าให้ท่านทุกข์ร้อน
อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอพระคุณ และสันติสุขในองค์พระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซู
อย่าให้ท่านทุกข์ร้อน
อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอพระคุณ
เอเมนฮาเลลูยา
และสันติสุขในองค์พระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบใน
จากทุกข์ร้อน
อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอพระคุณ
ฮาเลลูยา
และสันติสุขในองค์พระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดีย ให้รักความสงบในองค์พระเยซู ให้รักความสงบในองค์พระเยซู
ฮาเลลูยา ให้เรามีชีวิตในการเปลี่ยนแปลง ให้เรามีชีวิต ที่มหัศจรรย์เอเมน
เรามาร่วมใจ ถวายชีวิตใหม่ รับชัยชนะจากองค์พระเจ้าเราอยู่เพื่อรับใช้ จะเลิกตามใจ ทำตามพระทัยครอบครองใจเราทุกวัน จะเป็นชีวิตมหัศจรรย์เป็นพรที่มีความหมาย
ให้เรามาร่วมใจ
มาร่วมใจ ถวายชีวิตใหม่ รับชัยชนะจากองค์พระเจ้าเราอยู่เพื่อรับใช้ จะเลิกตามใจ ทำตามพระทัยครอบครองใจเราทุกวัน จะเป็นชีวิตมหัศจรรย์เป็นพรที่มีความหมาย เปลี่ยนชีวิต ที่อยู่ไปวันๆเป็นชีวิต ที่มหัศจรรย์ สวรรค์ เราเป็นผู้แทนพระเจ้าลุกขึ้นมุ่งไปข้างหน้า ให้ชีวิต ที่มหัศจรรย์เปี่ยมด้วยฤทธิ์พระวิญญาณทุกวันเราร่วมใจกัน ก้าวเดินออกไป เป็นพรสุคน เปลี่ยนชีวิต ที่อยู่ไปวันๆเป็นชีวิต ที่มหัศจรรย์ สวรรค์ เราเป็นผู้แทนพระเจ้า ลุกขึ้นมุ่งไปข้างหน้า ให้ชีวิต ที่มหัศจรรย์เปี่ยมด้วยฤทธิ์พระวิญญาณทุกวันเราร่วมใจกัน ก้าวเดินออกไป เป็นพรสุคนมากมาย ขอถวายชีวิตอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ขอให้ชีวิตนี้มหัศจรรย์รับใช้พระเจ้าเกรียงไกร
ขอถวายชีวิตอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ขอให้ชีวิตนี้มหัศจรรย์รับใช้พระเจ้าขอถวายชีวิต อยู่เพื่อรับใช้ พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ขอให้ชีวิตของเรามหัศจรรย์ รับใช้พระเจ้าเกรียงไกร พระเจ้า ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ใช่ชีวิตธรรมดาอีกต่อไปขอให้คนทั้งหลายที่เห็นชีวิตของเรารู้ว่าชีวิตของเรานั้นมหัศจรรย์ ให้เราถวายเพลงนี้จากใจของเรา ให้เปลี่ยนชีวิตของเราให้เปลี่ยนชีวิตของเรา เปลี่ยนชีวิต ที่อยู่ไปวันๆเป็นชีวิต ที่มหัศจรรย์มาจากสวรรค์ เราเป็นตัวแทนพระเจ้า ขึ้นมุ่งไปข้างหน้าให้ชีวิต ที่มหัศจรรย์เปลี่ยนด้วยฤทธิ์พระวิญญาณทุกวันเราร่วมใจกัน ก้าวเดินออกไป เป็นพรสู่คนมากมายเปลี่ยนชีวิต ที่อยู่ไปวันๆเป็นชีวิต ที่มหัศจรรย์มาจากสวรรค์ เราเป็นตัวแทนพระเจ้าลุกขึ้นมุ่งไปข้างหน้า ให้ชีวิต ที่มหัศจรรย์เปี่ยมด้วยฤทธิ์พระวิญญาณทุกวันเราร่วมใจกัน ก้าวเดินออกไป เป็นพรสู่คนมากมาย เปลี่ยนชีวิต ที่อยู่ไปวันๆเป็นชีวิต ที่มหัศจรรย์มาจากสวรรค์ เราเป็นตัวแทนพระเจ้าลุกขึ้นมุ่งไปข้างหน้า ให้ชีวิต ที่มหัศจรรย์เปี่ยมด้วยฤทธิ์พระวิญญาณทุกวันเราร่วมใจกัน ก้าวเดินออกไป ฤทธิ์มหัศจรรย์ ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ามีแต่พระเจ้าองค์นี้เท่านั้นที่ทำการมหัศจรรย์ได้
เอเมน
โอ้พระบิดาเจ้าข้าตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปฐมกาลพระองค์ล้วนทำแต่สิ่ ที่อัศจรรย์ทั้งสิ้นขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าที่เช้าวันนี้เราได้มีโอกาสมานมัสการพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงสร้างทั้งจักรวาลพระเจ้าผู้ทรงสร้างทั้งสิ่งที่ตามองเห็นและสิ่งที่ตามองไม่เห็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างข้าพงทั้งหลายเพื่อจะยืนอยู่ตรงหน้าของพระองค์และนมัสการพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเช้าวันนี้เรานำเครื่องบูชาแห่งการนมัสการเราเทใจออกมาเพื่อนมัสการถวายเครื่องบูชาเหล่านี้แด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าแต่เพียงผู้เดียวพระองค์เท่านั้นคือผู้นำของเราเราไม่มีผู้นำอื่นใดที่เราจะเดินตามเราไม่มีผู้อื่นใดที่เราจะปรนนิบัติรับใช้และก้มกราบลงพระบิดาเจ้าข้าเราสรรเสริญองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเรารู้ว่าตั้งแต่ดวงตะวันขึ้นจนถึงดวงตะวันตกนั้นทั้งทุกชีวิตนมัสการพระเยซูคริสต์เจ้าร่วมกับทูตสวรรค์ของพระองค์ที่ก้มกราบนมัสการพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนข้าพงหลายรู้ว่าการถวายคือการนมัสการในเช้าวันนี้ไปถึงพระองค์แล้วและเป็นที่พอพระทัยของพระองค์บิดาเจ้าข้าเรายืนอยู่ต่อหน้าพระองค์และยืนนมัสการพระองค์ถวายชีวิตของเราและบอกกับพระองค์ว่าเราขอมอบชีวิตที่ความจริงแล้วเป็นเหมือนธุลีเป็นเหมือนไม่มีค่าแต่พระองค์ได้หยิบขึ้นมาให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เพื่อเป็นชีวิตที่มีค่าและพระองค์ตั้งเป้าหมายให้กับเราด้วยว่าจงเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์โอ้บิดาเจ้าค่ะขอทรงทำเช่นนั้นในชีวิตของเราขอเปลี่ยนแปลงข้าพงทั้งหลายที่จะไม่ใช้ชีวิตไปวันๆแต่เป็นชีวิตที่มีเป้าหมายมีจุดประสงค์และเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นทุกวันขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า เราปรารถนาที่จะอยู่ใกล้ชิดรับความรักของพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมเพื่อข้าพงหลายจะมั่นคงเพื่อความรักของพระองค์นั้นจะนำการเยียวยารักษาและฟื้นฟูขึ้นในชีวิตของเราจากชีวิตที่ไม่มีค่าสู่ชีวิตที่มีค่าจากชีวิตที่ไม่มีอะไรสำเร็จจะเป็นคนที่ประสบทุก การสำเร็จทุกอย่างเพราะพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำเราเป็นผู้สร้างเราเป็นผู้ให้สิ่งดีในชีวิตของเราบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาทุกคนที่เข้ามานมัสการพระองค์ในวันนี้แม้จะเป็นมาครั้งแรกให้เขารู้ว่ามีพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ที่สมควรแก่การนมัสการพระคุณของพระองค์นั้นไม่มีวันสิ้นสุดพระเมตตาของพระองค์นั้นมีอยู่อย่างเสมอพระเจ้าที่แสนดีคือผู้ที่เรานมัสการในวันนี้เขาจะได้พบกับพระองค์ในวันนี้ขออวยพระพรพระดาเจ้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ชัดเจนและเป็นคำตอบในชีวิตของเราผู้ที่อ่อนกำลังจะมีกำลังขึ้นผู้ที่สับสนก็จะมีความชัดเจนฝ่ายวิญญาณผู้ที่ไม่มีคำตอบวันนี้เขาจะพบคำตอบของพระเจ้าขอเทสันติสุขของพระองค์ลงมาจากเบื้องบนแก่จิตใจของเราไม่ว่าสถานการณ์ของเราจะเป็นอย่างไร วันนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่อนมัสการพระเจ้าและเป็นผู้ที่มีอนาคตขออวยพระพรให้ชีวิตของเราเป็นพระพรแก่ประชาชาติเป็นพระพรออกไปแก่คนรอบข้างของเราขอพระเจ้าอวยพระพรด้วยพระบิดาเจ้าค่ะเราชื่อมหาพรเพื่อจะเป็นมหาพรของพระองค์แก่ประชาชาติขอเจิมเราทุกคนให้สำเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์ขอถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน